หลังจากที่วันก่อนนี้นะครับทางฝ่ายกามินสาวเกาหลีนะครับได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงในทุกประเด็นนะครับที่ตกเป็นข้อครหาโดยมีทนายส่วนตัวนะครับร่วมในการแถลงข่าวครั้งนี้ด้วยนอกจากประเด็นคำชี้แจงต่างๆนะครับทางด้านทนายพรชัยเนี่ยได้กล่าวเพิ่มเติมถึงการดำเนินการกฎหมายว่ามีครับดำเนินทางกฎหมายเบื้องต้น5คนมีทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลและจะตามมาอีกหลายคนส่วนคู่กรณียังไม่มีครับแต่อาจจะมีการพิจารณาเบื้องต้นนะครับทางนักข่าวเนี่ยได้สอบถามทางทนายความพรชัยว่าถึงกลุ่มคนเนี่ยที่ถูกดำเนินคดีทางกฎหมายโดยทนายให้ข้อมูลว่าเบื้องต้นเนี่ยมีการฟ้องสื่อหัวใหญ่ราวๆ10 สื่อแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นสื่อไหนเพราะเป็นสิทธิ์ของลูกความซึ่งกรณีที่เข้าข่ายถูกฟ้องนะครับก็คือสื่อที่หมิ่นประมาทลงข้อมูลลงข่าวที่ไม่เป็นความจริงอาทิเช่นระบุคำว่าสกอยเกาหลีสกอยกิมจิฟอกเงินเป็นต้นจำพวกคำแรงๆนะครับก็จะมีการยื่นฟ้องทั้งหมดงานนี้แรงนะครับฟ้องสื่อก็ต้องมาดูกันว่าช่องไหนที่จะโดนกันบ้างส่วนในเรื่องที่ฟ้องบุคคลจะเป็นใครงานนี้ก็ต้องมาติดตามกันแต่ล่าสุดนั้นนะครับก็มีบอสหนึ่งบอสเนี่ยที่ออกมาเคลื่อนไหวแล้วฟาดฝั่งกามินแบบยับยับ